อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดง่ายๆในหนังสือกิตาบไบนยาดัยกันค่ะ หน้านี้เขาบอกว่าอัตตัดรีบก็คือแบบฝึกเนาะทะบาดุลิสซุอาลวัลจาวาบมะอะซะมีลิกกะมาฟิลมิซาลเขาให้อะไรทะบาดุลแปลว่าแลกเปลี่ยนเนาะอัสซุอาลก็คือคำถามเนาะแลกเปลี่ยนคำถามวัลจาวาบจาวาบก็คือการคำตอบเนาะมะอะซะมีลิกกับเพื่อนของคุณกะมาฟิลมิซาไลเหมือนในตัวอย่างสองตัวอย่างนี้เหมือนในตัวอย่างกะมาฟิลมิซาไลโอเคเนาะ เขายกตัวอย่างมาสองตัวอย่างก็คือมีอันแรกอัลมิซาลุลอวัล ตัวอย่างแรกเนาะอัลมิซาลุลอวัลตอลิบุลอวัลนักเรียนคนแรกบอกว่าตอก็คือตอลิบคนที่หนึ่งเนาะเขาย่อมาเป็นตออย่างเดียวตอหนึ่งตอลิบุลอวัล เขาถามว่านักเรียนคนแรกถามนักเรียนคนที่สองว่าอะไรไอนะซาอีดไอนะซาอีดซาอีดอยู่ไหนไอนะซาอีด นักเรียนคนที่สองก็บอกว่าซาอีดุนฟิลกุรฟะยักรออุลกุรอานเรามาดูเพราะว่าอะไรนี่คือรูปที่เราต้องตอบตามนี้เนาะ ซาอีดุนซาอีดอัลกุรฟะยักรออุลกุรอานก็คือซาอีดอยู่ในซาอีด ฟิลกุรฟะนี่ซาอีดอยู่ในห้อง ยักรออุลกุรอานกำลังทำอะไรกำลังอ่านหนังสือกำลังอ่านกุรอานโอเคไหมซาอีดฟิลกุรฟะยักรออุลกุรอานซาอีดอยู่ในห้องกำลังอ่านกุรอานโอเคเนาะเรามาดูตัวอย่างอันที่สองกันค่ะอัลมิซาลุซานีตอลิบุลอวัลนักเรียนคนที่หนึ่งถามนักเรียนคนที่สองว่าอะไรไอนาซาอีดะไอนาซาอีดะซาอีดะอยู่ไหนซาอีดะเรามาดูในคำตอบนี้เนาะ เขาบอกอะไรซาอีดะอัลซาอีดะเขาให้มากี่คำซาอีดะอัลกุรฟะตักรออุลกุรอานโอเคเนาะซาอีดะฟิลกุรฟะซาอีดะอยู่ในห้อง ตักรออุลกุรอานทำอะไรอยู่กำลังอ่านกุรอานถ้าผู้หญิงเนาะผู้หญิงจะเป็นทะผู้ชายเป็นยะโอเคไหมเห็นความแตกต่างนี้ไหม เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้เนาะความแตกต่างระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายยะเนาะผู้ชาย ยะ ผู้หญิง ทะทะทะตักรอโอเคเนาะทะ ตักรอผู้ชายก็คือยะกรอโอเคเนาะผู้ชายยาผู้ชายยาผู้หญิงทะโอเคเนาะ ซาอีดฟิลกุรฟะยักรออุลกุรอานแต่ว่าถ้าซาอีดะล่ะซาอีดะฟิลกุรฟะยักรออุลกุรอานถูกหรือผิด ผิดโอเคเนาะซาอีดะฟิลกุรฟะตักรออุลกุรอานซาอีดะอยู่ในห้องกำลังเขากำลังอ่านกุรอานโอเคเนาะ เสร็จเนาะตัวอย่างเรามาดูแบบฝึกอันต่อไปค่ะ อันนี้ถ้ามีคำว่าซอเลห์ มีคำว่ามัสยิดมีคำว่ายุซอลลีโอเคเนาะซอเลห์ชื่อคนมีคำว่ามัสยิดก็คือมัสยิดยูซอลลีกำลังละหมาดโอเคเนาะกำลังละหมาดเราจะถามว่ายังไงเหมือนในตัวอย่างเมื่อกี้ต้องมีคนหนึ่งถามต้องมีคนหนึ่งตอบก็คือ ตอลิบคนที่หนึ่งถามว่าอะไร أين صالح أين صالح ซอเลห์อยู่ที่ไหน أين صالح ซอเลห์อยู่ที่ไหน นักเรียนคนที่สองก็จะตอบว่าซอเลห์ทำอะไรซอเลห์อยู่ที่ไหน في المسجد เราจะใส่ตรงนี้ซอเลห์ في المسجد เขากำลังทำอะไร يصلي يصلي กำลังละหมาดโอเคไหมถ้าซอเลห์ في المسجد تصلي ถูกหรือผิด ผิดนะคะเพราะว่าถ้าสำหรับผู้หญิงซอเลห์คือผู้หญิงหรือว่าผู้ชายผู้ชายดังนั้นเราจะใช้คำว่า يصلي โอเคเนาะเรามาดูตัวอย่างที่สองอันต่อไปกันค่ะอ่ะมีคำว่าซอลิฮะมีคำว่าอัลมุศอลลามีคำว่าตุซอลลีอ่ะถ้าซอลิฮะเราจะถามว่าซอลิฮะอยู่ไหนไอนาซอลิฮะไอนาซอลิฮะซอลิฮะอยู่ไหนไอนาซอลิฮะเหมือนกันเมื่อกี้ไอนาซอเลห์ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นจากซอเลห์เป็นซอลิฮะไอนาซอลิฮะซอลิฮะอยู่ไหน จากซอเลห์เป็นซอลิฮะเติมตะมารบูตะเข้าไปไอนาซอลิฮะซอลิฮะจากซอเลห์เป็นซอลิฮะฟิลมัสยิดจากยะเปลี่ยนเป็นตุซอลลีโอเคไหมคะตุซอลลีจากยะเป็นจะไอนาซอเลห์ซอเลห์ฟิลมัสยิดยุซอลลีไอนาซอลิฮะซอลิฮะฟิลมัสยิดตุซอลลี واضح โอเคเรามาดูหน้าถัดไปนะคะอ่ะ ไอนาชารีฟไอนาชารีฟมีคำว่าชารีฟถูกไหมไอนาชารีฟชารีฟฟิลห้องน้ำฟิลฮัมมามماذا يفعل ทำอะไรอยู่ماذا يفعل أين شريف شريف في เราจะใส่ตรงนี้ชารีฟฟิลฮัมมามอยู่ในห้องน้ำยะตะวัดฎอยะตะวัดฎอกำลังอาบน้ำละหมาดถูกไหมأين شريف شريف في الحمام يتوضأ يتوضأ กำลังอาบน้ำละหมาดอ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นการบ้านนะคะลองทำดูนะคะว่าจะทำยังไงอาจจะถามว่าชาริฟะอยู่ไหนลองเขียนคำถามแล้วก็คำตอบมาได้ไหมคะในคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะ โอเคอ่ะเรามาดูสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือไอนะซาอีดซาอีดฟิลกุรฟะยักรออุลกุรอานเพราะว่าซาอีดคือผู้ชายถูกไหม ผู้ชายดังนั้นผู้ชายต้องเป็นยะต้องเป็นยะเนาะต้องเป็นยะยักรออุลกุรอานยุศอลลียะตะวัดฎอโอเคเนาะถ้าผู้หญิงล่ะผู้หญิงไอนะซาอีดะซาอีดะอยู่ไหนซาอีดะฟิลกุรฟะตักรออุลกุรอานซาอีดะอยู่ในห้องกำลังทำอะไรตักรออุลกุรอานตะโอเคนะไม่ใช่ยะเนาะซาอีดะตะซาอีดยะโอเคนะยักรอซาอีดยักรอซาอีดะตักรอวาฎะถ้าวาฎะเขียนคำว่าวาฎะให้ครูหน่อยค่ะ ครูจะได้ทำคลิปต่อไปเนาะวาฎะขอบคุณค่ะ